ครับสวัสดีพี่ๆลุงป้าน้าอานะครับ วันนี้ก็มา ต่อไฟนะครับเป็นสวิตช์ไฟ3ทางนะครับ คือเขาอยากเปิดข้างนอกครับแล้วก็เดินไปปิด ข้างในนะครับ อันนี้ครับเปิดข้างในปุ๊บ นะครับ ปิดข้างนอก ปั๊บนะครับ นี่อีกเหมือนกันนะครับ เปิดข้างในครับ ปิดข้างนอก นะครับ ก็จบภารกิจนะครับ ของชุดสวิตช์3ทางนะครับผม